สวัสดีค่ะ วันนี้ Madame Prisy อยู่ที่วรรณาไก่ย่างเขาสวนกวางเนาะอยู่ที่อำเภอเขาสวนกวางก็ที่บอกว่าทำ road trip มาตั้งแต่ออกมาจากกรุงเทพตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะ อันนี้อยู่ที่บรรยากาศร้านวรรณาไก่ย่างแล้วเดี๋ยวมาดามแพนให้ดูเนาะอันนี้นั่งอยู่โต๊ะริมถนน เข้ามาร้านวรรณาเขาสวนกวางปุ๊บจะเจอป้าย จอดรถริมถนนหรือมีที่จอดรถนี่บรรยากาศไก่ในถังก็จะเป็นอย่างนั้น จะเป็นไม้อย่างนี้ไก่ย่างเขาสวนกวางเดี๋ยวจะพูดถึง character เนาะ นี่บรรยากาศร้านปึ๊บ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 คนเยอะแยะไปหมด แล้วก็พี่สาวกับคุณพ่อ นี่ป้ายเนี่ยเมนูก็จะมีประมาณอย่างนี้เนาะเดี๋ยวดูเมนูของจริงปึ๊บซูมลงที่จาน หมูกระจก ตำโคราชตำไทย หมูแดดเดียว ไส้กรอกอีสานนี่ไก่ย่างเขาสวนกวางมาแล้ว เนื้อมันจะไม่ใช่ว่าเนื้อแน่นมาก ลาบหมู ไก่ย่างเขาสวนกวางอ่ะเนื้อเขาจะไม่เยอะหนังจะค่อนข้างกรอบ
แถมให้อีกสองรูปและลากันไปก่อนจากเขาสวนกวางนะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปอย่าลืมทานนะคะ บ๊ายบาย